สวัสดีครับ ผม Stefano นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ นี่น่าจะเป็นคลิปแรกของปี 2023 นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็เข้าสู่ช่วงของเรื่องของการ REVIEW ของเล่นเวทมนต์นะครับ คนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ วันนี้นะครับ ผมมีกลคอลเลกชันหนึ่งนี่ที่ชื่อว่า Magic Collection ครับอันนี้น่าจะเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับ แต่ว่าได้ข่าวว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยนะครับเข้าขั้นที่เกรดดีมากเลยนะครับ โอเค อ่ะ ตัว body เขาจะประมาณนี้ ถ้าใครรู้จักเรื่องของมายากลเทนโยนะครับ กล่องดีไซน์ เหมือนเทนโยเป๊ะเลยครับ เห็นไหมก็จะมีด้านข้างบอกต่างๆนะครับ ว่าชื่อกลอะไรสำหรับกลวันนี้นี่เลยครับ In Outer Ball Box นะครับ สงสัยใช่ไหมแน่นอนครับตามสไตล์นี่เลย แล้วก็จะมีเรื่องของการเล่นคร่าวๆนะครับ ด้านหลังตรงนี้ นี่อ่ะให้เดาก่อน ชึบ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 แน่นอนครับ อ๋อเราอาจจะมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวนี้จะมาแกะกล่อง REVIW ให้เลยนะครับ แน่นอนครับถ้าเป็นสไตล์กล่องแบบนี้นะครับ เหมือนของเทนโยปกติเราสามารถฉีก ด้านบนออกได้เลยนะครับ แต่ว่าหนึ่งเลยผมอยากเก็บสะสมกล่องนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเปิดด้านล่างกล่องนะครับ ไปเปิดกันเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่เลย เรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่า หมดแล้วนะฮะ แกะสเละเลย แต่ไม่เป็นไรครับ สภาพกล่องโอเคมากเลยครับ เจ๋งมากนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ ให้ดูด้านข้างก่อน นี่ครับ จริงๆ ข้างล่างเขาบอกให้แกะข้างบนนะฮะแต่ผมอยากแกะข้างล่างนะครับอยากเก็บตัวข้างบนนี้ไว้นะครับ โอเค อันดับแรกเราก็จะเจอกับเรื่องของกล่องสีดำนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ผมคิดว่าน่าจะเป็นชีตสอนนะครับมี QR code ด้วยสำหรับสแกนเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คสักครู่ เป็นชีตสอนจริงด้วยนะครับ โอเคเอาผมขออนุญาตไม่เปิดให้ดูนะครับ ต่อไป โอ้ เดี๋ยวนะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆครับ มีทีม Now You See Me ด้วยเหรอ โอเคครับ นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของ กลแต่ละ box set นะครับ ว่าในคอลเลกชันนี้มีกลอะไรบ้างที่ทำออกมานะครับ แต่โดยรวมๆแล้ว โอ้ มีกลเป็นเซตด้วยนะครับ ข้างหลัง เห็นไหม มี Frozen ด้วยนะครับมี Hello Kitty ด้วย มี Mickey Mouse นี่เลยครับ Now You See Me น่าจะภาค 2 มั้งครับ นี่ครับ แล้วก็มีกลชุดใหญ่ของเขานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันกับ คอลเลกชันที่ชิบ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  คอลเลกชันที่ 9 เดี๋ยวผมหาก่อน ตรงนี้ครับ ไม่มีคอลเลกชันที่ 9 แต่ว่าคอลเลกชันที่ 9 ของเราจะอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะ ผมรู้สึกว่ากลเขามีเยอะมากเลยสำหรับเซตMagic Collection นะครับ มีถึง 35 Collection เนี่ยต้องลองตามกันไปสะสมดูนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อน อันนี้ยังไม่ใช่พระเอกของเรานะฮะ เก็บยังไงเนี่ย โอเค ได้แล้วครับ พระเอกของเราอยู่นี่เลย นี่ครับ เราก็จะเจอกับตัว ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นกล่องสีแดง แบบนี้ กับกล่องสีน้ำเงิน น่าจะเป็นพลาสติกครับ ใช่เลย คือพลาสติกแน่นอนครับ โอเค นี่เลยครับ ต่อไปเราก็จะเจอกับฟองน้ำโอ้แต่ฟองน้ำเขานุ่มมากๆเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นของกลชุดนี้ว่าจะเล่นออกมาเป็นแบบไหนนะครับ จะตรงตามความคาดหมายของทุกคนไว้หรือเปล่านะครับ ไปชมกันได้เลยครับ ผมมีกล่องสีแดงอยู่หนึ่งกล่องแบบนี้นะครับ แต่ข้างในกล่องสีแดงของผม ก็จะมีกล่องสีน้ำเงินอยู่แบบนี้อีกหนึ่งชั้น เห็นไหมฮะ ต่อไปในกล่องสีน้ำเงินของผม ก็จะมีฟองน้ำสีแดง แบบนี้ เป็นลูกบอลสีแดงๆแบบนี้นะครับ โอเค ผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปจำได้ไหมครับเมื่อกี้กล่องของผมอะไรอยู่ด้านนอกสุด กล่องสีแดงใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะเอากล่องสีแดงเนี่ย ปิดไว้แบบนี้ ดีดนิ้วหนึ่งครั้ง ผมสามารถทำให้กล่องสีน้ำเงิน กลายเป็นกล่องอยู่ด้านนอกได้ มองทันไหมครับ ถ้ามองไม่ทันไม่เป็นไร อีกรอบหนึ่ง โอเค ผมมีกล่องอยู่หนึ่งกล่องแบบนี้ แต่ข้างในเนี้ยมีกล่องหนึ่ง เชื่อไหมครับ นี่กล่องสีแดงจะอยู่ในกล่องสีน้ำเงินแบบนี้ ถ้าผมเปิดมา เห็นไหมฮะ เราก็จะพบกับลูกบอลสีน้ำเงิน โอเค เอาวางไว้ก่อน มองทันไหมครับ มองไม่ทัน อีกรอบหนึ่งก็ได้ เมื่อกี้อะไรเป็นกล่องรอบนอกนะครับ สีน้ำเงินใช่ไหม ทีนี้ผมจะเอาสีน้ำเงินเนี่ยปิดเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมฮะ ดีดนิ้วที นี่กล่องสีแดงก็สามารถเป็นกล่องอยู่ข้างนอกได้แบบนี้ เผื่อหลายๆคนมองไม่ทันนะครับ ช้าๆ ผมมีกล่องสีแดงอยู่หนึ่งกล่อง แต่กล่องสีแดงของผมข้างในจะมีกล่องที่ซ้อนกันแบบนี้อีกหนึ่งกล่อง นั่นก็คือกล่องสีน้ำเงิน ซึ่งในกล่องสีน้ำเงินเนี่ยผมก็จะมีลูกบอลสีเหลืองแบบนี้ อยู่ข้างใน นี่เลย มองทันไหมครับ พอแล้วนะ3รอบพอนะครับโอเคทีนี้ ผมก็จะปิดกล่องทั้งสองแบบนี้ จริงๆแล้วกล่องทั้งสองข้างในมันมีพื้นที่ที่เยอะมากนะครับเราสามารถใส่ลูกบอลได้แต่จริงๆแล้วอ่ะลูกบอลทั้ง3ลูกเนี้ย ไม่สามารถใส่เข้าไปในนี้ได้เลยเพราะอะไรใช่ไหมครับเรามีฟองน้ำหรือว่าลูกบอลเนี่ยสีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง จริงๆแล้วนะครับแค่สีแดงเนี่ยเป่าหนึ่งทีแบบนี้ ลูกบอลสีแดงเนี่ยมันใหญ่มากกว่ากล่องอีกนะครับดู เห็นไหมมันไม่สามารถเอาใส่เข้าไปในกล่องได้เลย เห็นไหมกลอะไรครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Magic Collection นะครับที่เป็นกลเด็กๆที่เด็กๆสามารถเล่นตามได้เลยนะครับอันนี้จริงๆอ่ะเป็นของเล่นเลยก็ได้แต่ผมนิยามว่าเป็นของเล่นเวทมนต์ซึ่งมันสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นกับของเล่นชิ้นนี้ได้นะครับโอเคจริงๆแล้วนะครับกลชิ้นนี้มันสามารถเล่นต่อได้อีกนะครับอย่างเช่นสมมติผมมีลูกบอลสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็มีลูกบอลสีเหลืองไว้แบบนี้ช้าๆนะครับน้ำเงินไว้ข้างนี้ต่อไปสีเหลืองกำไว้ข้างนี้มีข้างละลูกถูกต้องไหมครับปาลงที่ อุ้ย มันย้ายมาอยู่ด้วยกันได้อะไรประมาณนี้จริงๆมันเป็นกลเด็กๆน่ารักน่ารักนะครับเด็กๆสามารถซื้อแล้วก็ไปฝึกตามได้เลยนะครับกับกลนี้เลย Magic Collection สำหรับการรีวิววันนี้ก็ต้องขอจบลงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่กับกล EP ต่อไปนะครับกับช่วงของรีวิวของเล่นเวทมนต์นะครับเอาไว้เจอกันใหม่